สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
อ๋อ export อยู่
ไม่ใช่
คนบ้าเห็ด ชาแนลนะคะ พี่บ่าวก็ลุย ไม่รอช้า ทางนั้นก็พี่เอก
โอ้ใส่เสื้อหล่อมาปาดปูนเลยเนาะ
ใช่
เหงื่อย้อยดากเลย
เออถ้าแกแต่งตัวแบบนี้แกปาดปูนไม่ได้นะ
ไม่ไม่มีไม่มีเสื้อกันหรอมี
เสื้อตัวนี้ตัวเดียว
กัน เท่ากันหมด
โอ้
ไม่มีเสื้อออกงานนะ เสื้อทำงานเสื้องานออกงานเจอกัน
ชุดนอนชุดทำงานบ่
เออใช่
ชุดเดียวกันบ่
คือชุดนอนชุดนอนส่วนมากจะไม่ค่อยไม่ค่อยใส่อ่ะ
เหรอ
เออ
ใส่อะไรนอนกลางคืน
แต่หนัง
โป๊โป๊
ที่เราอันนี้ไม่น่าใช่ ของแถมหน่อย
หนัง
เฮ้ยเฮ้ย
หนังหัวหนังหัว
เฮ้ย
นี่หนังหัว
ของหัวพนักงานบอก
มีเส้นผม
ลูกพี่ตัวไหนกัน
เดี๋ยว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 ขึ้นขึ้นขึ้นมาเลย
ตัวไหนนะตัวนี้ โอเค
นั่นนั่นเอ๊ะนี่ตัดไหน ไหน อะไร
เจ้าระวังเด้อเจ้าโปโป้นะเขาข่มขืนเจ้าเด้อ
เฮ้เดี๋ยวจบมันต้องเฮด้วย
เฮ้ เฮ้
อ๋อ เหงื่อจะย่อยดาก
เฮ้
เงินเราไม่ได้กินไม่ได้เงินหรอกทุกวันนี้
นะ
แล้วปูนเขาเข้มดีอะนะ
แต่ว่า
โดน
รอแต่
มันมัน
โดน
รอแต่โชคชะตาไม่ได้เนาะพี่มหา
เพราะว่ามัน เพราะว่ามันไม่เท่าไหร่หรอก
เนาะ
มันไม่
ผม
ลุยลุยมันหนืดนิดเดียวอ่ะ
นี่นี่ผมโดนนิดเดียวดูดิกัดมือหมดเลย
เออตอนนั้นมันเป็นปูนกัด
น้ำมันมีน้ำยา
เออเพราะว่าของ เขาใส่ชุดอะไร
อันนั้นมันเขาใส่น้ำยา
ของลุยมันจะหนืดนะมันหนืดมันจะลื่นไงมันต้องค้างมัน
บุญน่าจะคนบุญน่าจะคนละยี่ห้อกันนะ
มันเนื้อ น่าสน้อยอ่ะ
ปูนมาจากโรงเดียวกันนั่นแหละ
เออ
แต่มาตีคนละยี่ห้อหรือเปล่าไม่รู้
ของมันลื่นนะมันลูกมันจะลื่นนะมันลื่นเลย
น้ำยาน้ำยา
สันนิสันนิษฐานนะ
น้ำยาคนละตัว
เมื่อเมื่อเราผสมปูนมันปูนไม่พอไง
เออน้ำยาอาจจะมีสูตร
แต่ยี่ห้อแพงก็น้ำยาเข้มข้นหน่อย
อ่าอาจจะมีสูตรที่แบบแตกต่างกันตาม
ตอนที่ ผมเคยไปโรงปูนอ่ะเขาแนะนำมาแบบนั้นแต่มันผลิตออกมาจากโรงเดียวกัน
เหรอ ใช่
โรงโม่อะ
อืม
พร้อมลุย
อันนี้สเต็งเท่าไหร่สเต็งเท่าไหร่
ปุ้ย ไอมหา
สเต็งเท่าไหร่
รอขนาดเรา
ต่ำสุด
ฮะ อันนี้เท่าไหร่
น่าจะเป็นสองหนึ่งศูนย์
โอ้
สูงสุดเลย
คือสองห้า
สองสี่ศูนย์สองแปดศูนย์
เหรอ โอ้
โอเคอยู่นะขนาดนี้
บรรยากาศนะคะเนาะ
ถ้าสองสี่ศูนย์มันจะใส่ปูนอีกตัวหนึ่ง
เหรอ
เราต้อง
ดำเลย
ระดับแบบ ขึ้นตึกสูงๆอะไรแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ดำออกเขียวเลยอ่ะตัวนั้นอ่ะ
เออ
อืม
แข็ง
บรรยากาศหลังจากเทปูนนะคะ
อืมลมมาแล้วเว้ย
ลมเย็นเนาะหัวหน้าเนาะ
ลมมาปุ๊บเนี่ยกดช้าเลย
ลมก็มา พายุก็กำลังจะมา
ได้คลิปเทปูนคลิปเดียวเองเออ
สเต็งก็มันอยู่ที่ยี่ห้อปูนนั่นแหละที่ว่าพี่
เหรอ ได้เห็ดอีกแล้วเหรอ
หืม
ไอ้
ถ้าสเต็งต่ำก็ใส่ปูนยี่ห้อต่ำ
เทปูน
อืม
ถ้าสเต็งสูงก็จะใส่ปูนเกรดสูงเข้าไป
เออ
มันจะเขียวปัดเลยอ่ะ
ปูนี่ก็น่าจะมาจากแถวเขาวงนะ เขาวงนู่นนะไม่ใช่เขาวงกาฬสินธุ์นะ
เขาบอกเขาให้ไม่เขาหรอก
เขาวง
หยอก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 
กัปตันถึงขั้นถามพี่เอกเลยนะคะ
ไม่เอาแล้วไม่ไม่ไม่ปาดปูนแล้ว
ว่าคนไหนเนาะ
นอนแล้ว
พี่เอกก็หยุดหยุดคิดก่อน
หยุดนึกแป๊บนึง
คิดแป๊บหนึ่งว่าคนไหน เพราะว่าอยากตอบอยากตอบเร็วๆแต่ตอบไม่ได้ไง
สตัน สตัน สตันสตันเลย เอาละนี่แหละได้แล้ว
มีหลายคน
สวยแล้วล่ะเดี๋ยวเรา
ทางนู้นก็ไม่รู้ไปเอาหมากอะไรมานะคะน้องเพชรเนาะน่าจะผีพวน
ขอโชคดีนะพี่น้องเขามีสาม
ตัวเองเหรอฮะ สวัสดีครับบายกายสวัสดีครับคนเก่งเหมาะรู้ไหม เชื่อไปเองกันอะไรอะไรกลมเด้อ กเลาะหน่วยจีนหน่วย น้องเพชรไปเอาหมากผีพวนมา เพื่อดึงอะไรเจียนกันไว้ตัวไว้ ไว้เพื่อดึงอนลุงมาหาเจียนั่นแก
โชคดีแต่จริงตัวเก่า
เรียกพี่ได้ไหม
อืมอีกพี่มาหาเจียนึง
ไม่ปลาไหลมาพลบเว้ย
นายพลมอะไรลุงวะ หมากผีพวน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มาอะไรเนี่ยหลัง โอ้มามาหำ
หมากหำก็มา
จับมาข้างล่างมาหำดีกว่า
มาหำฟัน
หมากหำก็มา
จับ
ผีพวนก็มา
เด็ก
เชอะตะกล้าอันกันไหน
ขอเช็คของขอเช็คของ โอ้
เดี๋ยวปักเด้อปักให้
ไม่เครื่องนี้
ด้วยนะภาษาไทยไม่รู้หมากอะไรล่ะ
ไอ้ก้าวเอาเครื่องนี้
อันสุกอร่อยเนาะ นี่อันสุกอร่อยเนาะ
ถ้ามันเป็นสีแดง
เชอะตะกล้าอัน
เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาลำบากนะครับเนาะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไล่ตะเพิดมันนะเนี่ย
โอ้ใจเย็น
แง่กันเนอะ
ๆโหลดกันหรือเปล่านี่ เช็คของนิดเดียว
ว่ามีไฟคันไหนป่ะ อ๋อจำหน่อยร้อนมากเลย จำหน่อย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะน้องเพชรก็ เอาหมากผีพวน มาแบ่งกันกิน
ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีเอฟ
เนาะ
ซี ใจดี
สวัสดี